สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงวันที่ 10-20 กุมภาพันธ์ 2569 ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การงานการเงินของท่านเป็นยังไงบ้างและสิ่งใดจะให้โชคให้ลาภกับชาวราศีเมถุนมารับฟังกันได้เลยนะคะท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ 14 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมหรือเกิดในลัคนาเมถุนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านคะ ในช่วงระยะเวลานี้อันดับแรกเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนชาวเมถุนช่วงนี้นะคะการงานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่งเป็นช่วงจังหวะที่งานยุ่งงานเยอะงานราชก็มา งานตัวเองก็ยุ่งงานฟรีก็มางานช่วยเหลือก็มานะคะ เตรียมตัวรับมือกับงานได้เลยค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำรับราชการ จังหวะนี้ท่านจะแต่งกับงานเป็นช่วงจังหวะที่ไม่ค่อยได้ใช้เวลาส่วนตัวมากนัก ออกจากบ้านเช้ามืดกลับบ้านก็ดึกดื่นถ้าทำงานบริษัทก็ทำโอทีกันฉ่ำเลยช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นท่านจะต้อง ไม่ประมาทเรื่องงานเด็ดขาด อย่าโฟกัสที่งานไม่สำคัญงานไหนที่สำคัญงานไหนที่เร่งด่วนเคลียร์ให้จบ ไม่เช่นนั้นแล้ว ระวังดินพอกหางหมูงานเก่ายังไม่เคลียร์งานใหม่ก็มามีคนเข้ามาขอให้ช่วยอีกนะคะโอ้โหงานยุ่งนะช่วงเนี้ยและต่อมานะคะงานบางงานไม่ง่ายจะมีงานแก้งานซ่อม มีใครบางคนทำงานผิดพลาดมีปัญหาแก้ไขไม่ได้เขาจะเข้ามาขอร้องให้ท่านช่วยเหลือหรือไม่ก็มีใครบางคนไม่มานะคะและงานเขาต้องออกนอกสถานที่ท่านก็จะได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้เดินทางไปทำงานแทนเขาหรือว่าติดต่อลูกค้าแทนเขาก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้งานหนักงานเหนื่อยเป็นช่วงปาดเหงื่อเลยล่ะหลายๆท่านบอกว่าโอ้โห งานยุ่งงานเยอะแต่เงินไม่ยุ่งเงินคือเงินไม่เยอะตามงานนะคะงานเยอะแต่เงินเดือนเท่าเดิมท่านใดที่ทำงานประจำมีบ่นนะช่วงนี้ แต่ข้อดีนะคะข้อดีก็คือว่าช่วงนี้หลายๆท่านนะคะ ท่านนั้นจะมีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น อยากจะออกนอกกรอบอยากจะทำอะไรเพิ่มมากขึ้นยอมเหนื่อย เพื่ออนาคตของตัวเอง ยอมเหนื่อยเพื่อสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าหลายท่านเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆเรื่องงาน มีการตัดสินใจนะคะนำงาน คือบางท่านนะจะนำงานอดิเรกมาเป็นอาชีพเสริมเลยทีเดียวในช่วงนี้คือท่านพร้อมแล้วล่ะที่จะเหน็ดเหนื่อยนะคะเพราะท่านมีเป้าหมายบางอย่างที่รออยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะคะท่านจะมีการคิดใหม่ทำใหม่ มีความคิดที่ว่าเหนื่อยวันนี้สบายในวันหน้าเกิดขึ้นกับท่าน ชาวเมถุนท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจิตใจแบบ คือบางครั้งท่านก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในการตัดสินใจ นะคะเป็นคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันท่านใดที่ชอบทำงานช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าสนุกและมีความสุขกับการทำงานแต่ถ้าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตามถ้าไม่มีความมั่นใจให้ท่านขอคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอย่าตัดสินใจเองต่อมาท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้า พ่อค้าแม่ขายช่วงนี้การงานของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับงานของท่านเซลล์นะคะท่านใดที่กำลังเจรจากับลูกค้าตกลงแล้วลูกค้า นะคะจะให้คำตอบที่ดีน่าชื่นใจเป็นคำตอบที่ให้ความหวังแก่ท่านด้วยนะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นสำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเซลล์ขายบ้านขายรถหรือท่านใดที่ทำงานหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันช่วงนี้การงานของท่านงานยุ่งงานเยอะก็จริงแต่ท่านจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขกับการทำงานนะคะได้พบปะเพื่อนฝูงได้เจอคนใหม่ๆได้เดินทางไปยังสถานที่แปลกใหม่นะคะแต่การเดินทางก็มักจะเกี่ยวกับงานของท่านสรุปการงานยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่างานยุ่งนะคะงานลาดงานหลวงมาหมดเลยบางท่านออกงานสังคมฉ่ำเลยช่วงนี้ ทีนี้ในเรื่องของการเงินของชาว ราศีเมถุนนะคะชาวราศีเมถุนการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะช่วง 10 ถึง 20 กุมภาพันธ์นี้สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังเครียดกำลังนอนไม่หลับเลยเรื่องเงินเงินทองทองกลุ้มใจหนักมาก ช่วงนี้การเงินของท่านนะคะจะดีขึ้นเพราะท่านมีดวงได้เงินพิเศษ บางท่านได้เงินพิเศษจากงานประจำจากงานพิเศษ จากการที่ว่ามีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงินด้วยนะ เป็นช่วงจังหวะที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการเงิน มีคำว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนด้วยนะมันจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะช่วงนี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินแบบ คือมันเหมือนเส้นผมบังภูเขาอะ ทั้งที่สิ่งนี้น่ะ อยู่ใกล้ตัวท่านแท้ๆแต่ที่ผ่านมาท่านคิดไม่ได้แต่ช่วงนี้ท่านกลับคิดได้นึกออกนะคะและท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆจากการหาเงินเพิ่มด้วยนะ เป็นคนที่มีกินมีใช้ มีโชคลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินจากหลากหลายช่องทาง มีดวงได้สิ่งของ ถ้าท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามท่านจะได้ซื้อนะคะ ช่วงนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินคล่องด้วยนะ บางท่านอาจจะได้ใช้จ่ายเงินบางอย่าง แต่ท่าน ปิดบังคนรอบข้าง หรืออาจจะหมดเงินไปกับการแต่งตัวซื้อข้าวของเครื่องใช้ เสริมสวยเสริมหล่อนะคะ ปรับเปลี่ยนตัวเอง ช่วงนี้บางท่านอาจจะหมดเงินไปกับการซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า เดินทางท่องเที่ยวนะคะ พบปะเพื่อนฝูงออกงานสังคมงานนั้นงานนี้เข้ามาไม่ขาดนะคะ ช่วงนี้และที่สำคัญ ท่านจะ คือ คนจะนึกถึงท่าน ท่านมีเสน่ห์นะ คนจะนึกถึงแต่ เมื่อใดก็ตามที่เขามีปัญหาเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังคนเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินนะคะ ฉะนั้น ช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ เงินค่อนข้างที่จะสะพัด มีรายรับพิเศษพิเศษเข้ามา หมุนเงินได้หมุนเงินคล่อง มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือด้านการเงิน บางท่านก็ถือว่า ใช้คำว่าการเงินนะคะ มีกินมีใช้ ดีเลยทีเดียว แต่ท่านจะต้องไม่อู้ฟู่หรูหรา อย่าโพสต์เยอะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวจะไปซื้อจะไปกินอะไรก็ตาม รวยเงียบจะดีที่สุด ถ้าท่านเปิดตัวมาก โพสต์บ่อยๆ โพสต์เรื่อยๆ กินอะไรก็โพสต์นะคะ เที่ยวไหนก็โพสต์บอกได้เลยว่า มีคนเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินกับท่านแน่นอน และชาวเมถุนจะเป็นคนที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ เป็นคนที่ปากอย่างใจอย่างนะคะ ปากอย่างใจอย่างก็คือว่าใจไม่ช่วย แต่มือ พร้อมที่จะหยิบ เงินออกจากกระเป๋าให้เขา ปากนี่ก็ถามเลยจะเอาเท่าไหร่ แต่ใจอ่ะบอกไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วยใครละ เข็ดละ ไม่ช่วยเราเลยนะคะ แต่พอถึงเวลาเห็นเขาเดินเข้ามาหน้าเศร้าๆก็ถามละจะเอาเท่าไหร่ อารมณ์นี้จริงๆนะไม่เข็ดนะกับการช่วยเหลือคนอื่น ฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ สรุปนะ 10-20 กุมภาพันธ์นี้นะคะ การเงินของท่านค่อนข้างที่จะคล่องมือต่อให้ท่านทำงานประจำเพียงช่องทางเดียวก็ตามนะคะ การเงินจะไม่มีคำว่าทางตัน แต่ให้ระวังการช่วยเหลือคนอื่น อย่าใจใหญ่อย่าใจดี มันจะทำให้ท่านเสียใจในภายหลังนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่าน เฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงได้ แต่ที่แน่ๆ อยากจะให้ท่านโฟกัสเรื่องงานจะดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้งานให้โชค ขออวยพรให้ท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ